เด้อบ่เตียงเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ดี
กำลังสิออกจากบ้านพัก สี่แสนกีบพี่น้องเอ้ยเนาะประหารใจเนาะ
สี่สิบกี่เปอร์
โย นักเติบแล้วข่อยสำหรับข่อยเนี่ย
ไปกันนักที่กันทะเลเฮ็ดได้จ้ะ
ไปไปซะ จำเป็นเนาะ
อืม
มันขมังเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าขนเครื่องขนของไปไว้รถไว้ล่าง พี่น้องเอ้ย นี่แหละเครื่องก็อยากเบิดได้บ่เตียงเอ้ย
อืม
เจ้ายังอยู่บ่
สิเบิดแล้วล่ะบัดนี้เบิดนี่ละ
อ่า
ไป
มามามา มามาหมูมา
เอาเอา
ไปคือกัน
ได้บวงตัวนี้เลยตัวนี้บ่มีบวง
ฮะ ทันได้บ่
อืมตัวละเดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้ อืม
ขอขอบ่วงเลย เอา
กินได้ฮะ
คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ ยังอยู่ อ่า อุดมไซ ไซอุดม
อุดมใจ
อุดมไซถือกันเนาะบ่เตียง เอ่อสบายดีเด้อบ่เตียงเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ดี
กำลังสิออกจากบ้านพัก สี่แสนกีบพี่น้องเอ้ยเนาะประหารใจเนาะ
สี่สิบกี่เปอร์
โย นักเติบแล้วข่อยสำหรับข่อยเนี่ย
ไปกันนักที่กันทะเลเฮ็ดได้จ้ะ
ไปไปซะ จำเป็นเนาะ
อืม
มันขมังเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าขนเครื่องขนของไปไว้รถไว้ล่าง พี่น้องเอ้ย นี่แหละเครื่องก็อยากเบิดได้บ่เตียงเอ้ย
อืม
เจ้ายังอยู่บ่
อืมก็บ่หลายปานใดเด้
เออ
ลำเมาได้อยู่
ภาคสองบ่
ภาคสองภาคสามไปแล้ว
ครับ อ่าเถอะ เอาพี่น้องเอ้ย ทักทายกับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดผู้สู่สุขคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีแล้วน้องเมฆสบายดีป้าบุญเนาะ
ไปสบายดี ไปไปไป
เอาเครื่องเอาของไปไว้ก่อนพี่น้องเนาะแล้วก็ออกเดินทางพี่น้องเอ้ย นี่ก็ มาแล้วเอาให้เบิดให้เลย
ครบแล้วบ่
ไม่ลืมหยังหรอวะ
ว่า สิเบิดแล้วล่ะบัดนี้ เบิดนี่ละ ไป
มามามา มามา ฝนมาตกบัดนี้ตาย โอ้ย ภาคสองหรือว่าเจ้าใกล้แล้วเนาะ
สบายดีฮะ
เสื้อผ้าใกล้ใช่ภาคสองแล้วบ่
ไกลแล้ว
โอ้ไปไปไป
อ่ายังอยู่ เอ่อหนึ่งชุด
อืม
ยังอยู่หนึ่งชุด
จะสองสามสุดพุ่นแหละข้อย คิดว่านะ
โอ้เพราะว่ามันก็หลายมื้อเลยเด้
หลายมือแล้ว
ฮะ
โดย
โดยเนี่ย
ไปเด้อแม่เด้อ
โด
โดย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 
ยไปเด้ อ ตกแล้วฝนตกแล้ว
ฝนตกฝนตกพี่น้องเลย ไปไป จอดรถไว้นอกมันบ่มีหม้องจอดรถรถรางเนาะ
มีบอนเลยนะ เนี่ย
โดย การเดินทาง
มีอยู่บอนนี่
เดินทางเก่าพี่น้อง รถรางเขาอยู่นี่ ครับ เทิกเทิก ไปกัน เอาไว้ติ่งนี่ ตะแคงเอาถึงอยู่
ตะแคงบ่ ที่บ่
เออเจ้าอยู่ โอเค ไป พี่น้องกันเนาะ ไปนำกัน จักขี่ไป
เดี๋ยวมั่งอยู่
ผจญภัยอยู่ไสแหละอันนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดห้องนอนบ่เนาะเนาะ
เห็นว่า เนี่ยหมก โซนอาหารบ่
ฮะ
ร้านอาหารบ่
บ่คักปานใดจ้ะ
เป็นแล้วว่าไปนี่
ไปไป กล้องก็มัวๆพี่น้องกันเนาะ
เสร็จแล้วบ่เนี่ย
เสร็จแล้ว เป็นน้ำนั่นบ่เนาะ
มืด มืด มืดอันนี้จะ
บ่บ่
แสงมันซื่อ
เบิ่งลองเปิดโอ้แม่นดีเอาสุดนะ
อ่า <laughs> เป็นหยัง
สุดเลยสุดเลยบ่ตูน
เป็นหยัง
ได้บ่
เอ้ามันบ่มีผลหยังแน่บ่เนี่ย
แม่นบ่
แสงหน้าจอสว่างอันนี้มันซื่อๆลองเบิ่งบ่เชื่อก่อน
อืม เนาะ
มันสิเปลืองแบตเจ้าดอก
โอ้อย่ามันสากเอา อันนี้เป็นเมืองแคบๆพี่น้องเนาะ ก็หม่องเพิ่นเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานนี่ป๊อ
นี่ เพิ่นเฮ็ดห้องพักบ่
เออ แบบแบบแบบว่าต้องบุกเบิก ไง่ไง่ดินนั่นว่าภูเขาเข้าไปนะพี่น้องเนาะ
นี่
เออ
ว้าว แคมแม่น้ำคลอง
โดย
ที่ว่า หม่องเฮาเดินอยู่ณตอนนี้มีเฮือนมีหยัง
แม่นแม่น
นี่แคมแม่น้ำคลองเลย
แคมมันเนาะ
เทิงไปพุ่นก็แม่น
ภูเขา
ภูเขา
เฮ็ดหยังบ่ได้
ยับลงนี่แม่น
น้ำ
น้ำอ่า
อืมรถนี่ก็แล่นไวบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนี่ย
<coughs> ต้องแบบว่าค่อยๆไล่ค่อยแล่นเต้นนะ
แม่น
เพราะว่าถ้าเราแล่นไวนี่อันตราย มันโค้งมันน้อยมันจ้อมพี่น้องเอ้ยเนาะ แทบสิแบบว่าบ่มีหม้องจอดรถจอดรางเลยเลยนะเนาะ
รถใหญ่น่ะเนี่ย
รถใหญ่นี่ยากเลยเนาะ
จักสิพอใครอยู่หน่อยนึง
แม่น
คือสิแหละทางมันแคบ เพราะพื้นที่มันจำกัดเด้
แม่น
มันบ่เพียงพอมันมีแต่ ภูเขาอ้อมรอบเนาะ
แม่นละ
โอ้โห
บ้านพักพี่น้องเนาะแต่ว่ามันบ่มีหม้องจอด
แม่น
มีแต่ห้องหนักๆ
แต่ว่าค่าห้องนี่หนักอยู่เดะเนาะ
แพงอยู่
มามาเป็นแหล่งท่องเที่ยวบัดคือบ่แม่นแหล่งท่องเที่ยวไปแบบใดบุ
กินข้าวบ่เฮ้ย เดี๋ยวไหนน่ะ
จังว่านี่แหละ
อ่า เห็นแม่นน่ะเนาะ
อืม
อ๋อคำเต็มข้อแล้วอันเบาอะ
หนักๆบ่ติ
เนาะ
ปานคันก็จะเจ็บ
เรารวยเนาะ
บ่ได้ขายใช่นี้
ผู้ใดไก่ใจหนีวะ
อืม
จอดนี่เราบ่ให้บ่
เนาะ
พอจอดนี่กินข้าว
ใช่ ร้านพักบ้านพักเหรอ ให้บ่ เออกินแบบง่ายๆก็ได้นะ
หน่อย เอา ใช้เฮยอยู่ใช้มองนี่บ่ ตันทางเพิ่นเข้าได้บ่บุญเลย
อืม
นี่ก็ได้ที่ละ
แม่นมันเราขึ้นไปเทิงอันนั้นข่อยว่าดีที่สุด มันนี่ตันทางเพิ่นนี่ เอาหัวไปชุบมันหน่อยหนึง
อืมได้อยู่ดอกเนาะ
เออเอาจอดกินข้าวไว้สิเด้
ไว้สิบ่ได้ติเฮ้ย
ขอจอดเด้อจังหน่อยว่านี่นี่ข้างศาลเพิ่น
ไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะ
เออ
เออนี่แหละ
คือคือคือบ่ได้ลบทางเพิ่นน่ะนะ
เลย ฮึบ เออ พอได้ติเนาะ
ได้บ่จอนี้เนาะ
ได้แล้ว
ข้าวเหนียวเนาะ
เหลือเนาะ
ใช้เจ้าของมันถามนั้น
เอ้ย
เออเจ้าของบ้านพักนี่แหละ
โอ้โหบักม่วง
ฮะ
ต้องมีอย่างดี
โอ้ผมบ่อยากบ่เลยเนาะ
เต็มอยู่เลยว่ายังนี่
ไปซะไปไปไป
ไปไปพากินข้าวไป
พา พากินพาไปเลย
ขอจอดรถไปเด้อเจ้า
ทักทายกับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดผู้สู่สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel อีกรอบหนึงพี่น้องกันเนาะเราจะมากินข้าวกินน้ำกันพี่น้องกันเนาะ โอ้ยกะ โอ้ใบกะเพราเรา ใบกะเพราเราเล็ดเอานี่เลยเนาะสบายพี่น้องกันเนาะ ใบกะเพราใบผักอีตูพี่น้องเอ้ย เออ สบายดีเด้อแม่ค้า อ่าเติม มีหยังแน่กินพี่น้องเอ้ย เออ
แนวมันไปไว้นี่แหละ
ฮะ
เนาะ อันนี้ไปไว้ในผัดกะเพรา
แม่นแหละอันมันเมื่อย
นะ
สั่งไว้ให้นอนสบาย
มันบ่มัน
กะเพราจักจาน
ห้องเฝ้าไปนี่นะ
จักจาน
ผัดกะเพรารวมมิตร ห้าจาน
เอาแบบตีต่ำต่ำเลย
เอาพิเศษ ไข่ดาวนำพร้อม
เออแต่ ฮะ ทางแม่ค้าเพิ่นคนเดียวเนาะ
เออ กินเพอกินมีลวกปากก็ได้
เออ เออ
เข้าไปแล้ว
กินข้าวกินน้ำนำกัน
ได้
พี่น้องกันเนาะ
กินข้าวก่อนเดินทางพี่น้องไปวันนี้ยันบ่มียันร้านอาหารเนาะ
อ่า
เดี๋ยวไปพ่อข้าวเหนียวไปซื้อไว้
โดย
ติดรถไว้
อ่าอยู่ห้อง ห้องเขาจอดรถเมื่อวานนี่เด้
อยู่แก่เบื้องซ้ายมือหั่นแล้วก็อยู่เทิง
มองที่ดินอยู่มักลังใหญ่ๆนะ ใกล้
โอโอเคโอเค
ข้าวข้าว ข้าวเหนียวเนาะ
ตัวยาวถึงกับตุก
เออ
สองหมื่น
โอ้
โอเค
ข้ามหน้าข้ามตาแท้บ่ยาวบ่
ฮะโอ้ยว่าให้กว่าเนาะ
โคตรโพดเลยนี่นะ เต็มคาราเบลแท้น่ะ
มาน้าบ่เตียงไหม
บาตูนก็สี่ชั่วโมงหมื่นวะตูน
เนาะ อืมบ่ปากดิ
เฮ้
มันบ่ปากเลย สมอยสมีอยู่เลย
บ่ได้เป็นกับจุกแล้ว
ขอบุญดิ
บ่มีอ่ะ
ขับรถอยู่
เบิ่งแน่นี่น้องเมฆกินม่วงเบิ่งหั่นแตกตั้ม
แล้ว
เพิ่น
ใช้แตกต่ำอะ
เออ โอ้ หลายชั่วโมงห้าพัน
เก็บที
เอาพี่น้องกันเนาะ
เอาไปใช้เถอะ เอาไปใช้น่ะ เอาลงมานี่กว่าเจ้าก็พอได้ยื้อยื้อใกล้นี้
เลย
เออเออเป็น <laughs> จะกินนั้นยากเนี่ย
อันนี้เขายังอยู่เมืองเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะ
เพิ่น
เมือง
เพื่อน
เอาแต่อีกเพิ่นเอายาวเนาะ เมืองเพิ่นเมืองเมืองเฮาบ่
เมืองอยู่เมืองเพิ่นอยู่พี่น้องกันเนาะ
โอ้
สิมุ่งหน้าไป
เมืองอุทุมพรบ่
แข่งบ่อแก้วประมาณอีกหกสิบปลายลักเนาะ
แม่นหกสิบปลายแต่ก็ไปเบิ่งน้ำกันละทางมันยากเฮาค่อยไป
ต้องขับสี่อย่างเดียวได้นี่เบิ่งเนาะ
ขับที่อย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ค่อนข้างที่จะ บืน
ถ้าขับเคลื่อนสองนี่มีโอกาสไปได้อยู่บ่นี่
บ่ได้
บ่ได้เนาะ
บ่ได้ถ้าฝนบ่ตกก็ไปได้ อ่าถ้าฝนตกนี่มันมื่นเด้ มันต้องซอยยางกัน
เพราะมันสิมีอยู่จุดจุดหนึ่งพี่น้องเลยบ่บ่ยาวเห็นว่านี่กับอ๋อกี่ตุ่มเนาะ
มันหลายจุดด้วยแหละไปพุ่นน่ะเนาะ
หนักเลยข่อยเบิ่ง
พอไปถ้าบ้านเห็นแล้วถ่ายคลิปก็มีแต่หม่องนักนะ เห็นแล้วถ่ายคลิปบอรี่ แต่รถเราก็ขับทองบ่นี่
ไปได้เถอะ
เราก็ไปได้ก็ยอมใจเราไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราเบิ่งน้ำกัน
ความสามารถอยู่แล้ว ที่บ้านเฮานี่
ก็บืนคือกัน
ปืนไปแล้ว
มีหลายเรื่องเนาะ
ไล่เรื่องกันนะ
ก็บ่เป็นหยังเฮาบ่ว่าใจเฮาอยากอ่าทำบุญทำกุศลพี่น้อง ถ้ายิ่งทางยากยิ่งยิ่งเฮาฮู้ว่าคนนี่เข้าบ่ถึง เขาคนก็สิบ่ได้เขาก็ในหมู่บ้านนั้นนั่น
เพิ่นยังสิบ่ได้รับความช่วยเหลือเนาะ
บ่ได้รับการช่วยเหลือ ครับก็ยากแน่แหละลำบากแน่แหละพี่น้องให้ให้กำลังใจแททีมงานเราเด้อเพื่อนเด้อเป็นจังไดก็ได้ เพราะว่าเฮายังบ่ฮู้เลยว่าสิเป็นจังได
แต่ช่วงนี้น้ำน้ำน้ำปลาเลยเนาะเนาะ น้ำปลาไหลไหลทะลักเขา หมู่บ้านนี่ก็ช่วงนี้พี่น้องกันเนาะ
ตกน้ำปลาน้ำเขา
เป็นช่วงหน้าฝนพี่น้องกันเนาะต้อง
ค่อยไปหั้นแหละ
อันอันว่าบ่บ่เผ็ดปานใดเด้อ โดย
โดยบ่บ่เผ็ดส่วนหลายบ่มีใครกินเผ็ด
เฮาเฮาสั่งแบบเดียวกันเบิดเลยพี่น้องเพราะว่าเพื่อความเร็ว
เพื่อความไว
เพื่อความไวเพื่อเฮาจะได้กินแล้ว
กินแล้วก็ไป
เดินทางพี่น้องเนาะ
ว่า บอดี้แล้วก็ถามอยู่นะ
อืม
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 เป็นจังกินตัวนั้นน่ะบ่บุญ
สเต็กมั่ว
แบบคือช่วงแลงๆใครอยู่ช่วงแลงเขาเลิกเวียกเลิกงานมาแล้วได้อยู่
อื ม
ตัวปักใส่ชิ้น
อืม
อืม จังว่าเราเบิดเวียกเบิดงานก่อนเนาะ
อืม
อ่ะพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ สิเห็นแต่คลิปอ่าเดินทางเราแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ยังบ่ฮอดจุดหมายปลายทางเนาะ ก็สิอัปเดตให้พี่น้องไปเบิ่งเป็นระยะระยะหั้นแหละพี่น้องเอ้ยว่าเราฮอดไส อยู่ เมืองใดพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่ออยู่แขวงใดพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้ก็ เป็นไดนอนคักอยู่บ่บ่เตียง
เออเบิ่งกูเปิดตื่นสิบโมงปลาย
เปิดพัดลมช่วงไง
หึ
เปิดพัดลม
นอนมาบ่คักอยู่นอนโฮมสเตย์
ฮะ
หึ
เพิ่นได้โรงแรมหยังก็
โฮมสเตย์
โฮมสเตย์
แม่นมันคล้ายๆบ่แม่นโรงแรมนะมันคล้ายๆมันบ่รีสอร์ทก็บ่แม่น
รีสอร์ท บ่แม่นบ่
เออก็คล้ายกันหั้นแหละ โฮมสเตย์นี่มันสิมันส่วนหลายมันสิอยู่ในป่าเด้เพิ่นเฮ็ดแบบคล้ายๆแบบธรรมชาติ
อืม และทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นก็เป็นแบบ ผ้ากระตาดไปเลยพี่น้องเนาะเป็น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 ลายไทยไปเลยเป็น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 ไม้นะว่าซั่นซะ นับแต่กล่องกระดาษทิชชู่อ่า ทุกอย่างนั่นแหละพี่น้องเนอกนอกเหนือนั้นก็แม่นห้องน้ำเพิ่นนั่นแหละที่เป็นเป็นกระเบื้องแน่เนาะ ห้องน้ำเพิ่นก็บ่ได้ล็อกอีกแล้วเนาะ
นอกบ่ได้
บ่มีมุมล็อก
เออ จะไปเจอห้องน้ำบางเวียงข้อยไปก็ว่าตู้ที่ใช่ชนะ
เป็นไรล่ะ ติดแอร์ใช่บ่
บ่ได้แง้มันบ่เห็นหยังตามน้องนี่
อันนี้ยังอันนี้ยังมีประตู
เออบ่มีหยังเด้บ่ยาว
สำนั้นได้
มีมีแต่แว่นกระจกใสแล้วก็คั่นอันเดียวก็พอได้
อ่า
นั่งเห็นนั่งก็มกเลย
เอาแต่ก็จักจักนั่งจักนอนก็เห็นคือเก่าหั้นแหล้ว
ห้องน้ำเลย
มีแว่นแว่นใส่
เออ
เอา
อันนี้ยังว่ามีประตูเลือดติดอยู่ไหน
บ่ได้บ่ได้มีประตูบ่ได้มีหยังได้ได้สมมุติว่าคือห้องน้ำที่ก็เอาแว่นกั้นได้ก็แล้ว
อื
เอิ้นเอากันวะ
ม
<laughs> ไปอาบว่า
แล้วหรือบ่สิ
โยมัน
แล้วละบ่
หมู่คู่ก็ยังอีกแบบหนึ่งอยู่เนาะ อันแบบหมู่เพิ่งแบบยังบ่ลึงเคยกันปานใดติ
อันนั้นมันอ้ำมันดึงเคยเจ้าสิกล้าป้าเปิดให้หมู่เบิ่งว่าจะดึงเคยข้อยก็บ่กล้าได้ข้อย
เออก็คือกันก็แต่แต่ก็ยังไคแน่อยู่นะ
เออ
หักหักก็บ่หรอกแบบว่า ผู้มันบ่ลึงบ่เคยได้บางเทื่อเพิ่นก็ อันนั้นอยู่ อ่าเกรงใจอยู่ บ่ลึงกันเด้
โอ
อืมบ่ผู้ดึงนี่จังไรติ
้
บ่ลึงนี่
<laughs> ยังมาจบ
นี่ ข่อยระแวงตัวนี้หลายกว่าข่อยถ้าเว้าตามชื่อรถว่ายาวเว้ย
โดนเฉพาะช่วงไม่หมดกัน
ช่อง จะแกล้งกันเด้
นึงแม่งอาบน้ำมื้อเช้านี่
อืมช่องแล้วช่องอีกกันนะ
อาบอยู่แล้วก็แล่นมาประตูอะ แล้วญาติมาบุญเลย
เออช่องแล้วช่องอีกเลย
เล่นซ้ายเล่นขวาอยู่หมอนี่บ่แทงหยอกใส่หมอน้อยๆนั่นหัว อาบน้ำจากจอกอีกวะ เออ
ประตูมีล็อกสิ
ดูอีหรอกเออ
ดูดจืด
ดูจืดแล้วนะ
เป็นนั่นน่ะเออเนาะ สูตรมา
บ่คำรุ่นถ่ายก็รุ่นเอาตีนคานั่งยัน
บ่สักโคกมันไก่ประตู
มาบุญ
อ่า
มาบุญจับไอ้นี่มานี่
เออ
จับประตูไว้นั่งตายไป
สิแหละ
เห็นได้ได้เนาะ
ล็อกไว้สิแหละ
แม่น
บ่อย่างน้อยก็มีล็อกให้กันเด้เนาะ
อืม
เอ้ย
บ่มีเลยพี่น้องเอ้ย
สูตรกันดี
ซิวซิวเกิน จักซิวแบบไหนซิวเกินพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา
เป็นแบบว่า เอ่อได้ สองคนนะว่าแล้วก็แบบว่ามันนั่นน่ะผัวเมียหั่นนะนะมันพัก
บ่ได้มันมันผัดสามเตียง
นะ
อืม
เพิ่นเฮ็ดจะพักอยู่ว่าสามคน
มันก็สามคนติ
บ่ใช่
ลูกเต้าเนาะว่าซะก็ได้
โอ้ บ่มันสามคนน่ะ
อ่า
ลูกก็บ่คักปานใดนะข้อยเนาะ
ลูกก็บ่เคยบ่กล้าได้บ่ตูนเด้
เฮ็ดได้ซะ ก็บ่เห็นน่ะ
อืม
มันอยากอายเลย
บ่ก็มีแต่ว่าคำคำคำคือหมู่คู่กับหมู่หมู่บ่จังไรนะ
เออ
หมู่คุยกันรู้เรื่องก็เอ้าเข้าห้องน้ำเด้อเฮ้ยก็บ่เป็นหยัง
เออ ฮู้อยู่หมู่เขาแม่นบ่
อันนี้มันมีแต่คนจังไรบัดนี้
บ่
บ่บุญนี่ก็มักหยอกบัดนี้
เออ
เออเว้าดีเด้อพี่น้องเว้าตามชื่อแล้วมักหยอกกันน่ะนะ
อืม
เดี๋ยวสิ
อืม
เรียบ
แล้วแล้วบ่
อืมเรียบร้อยแล้ว
กินี่มันกินี่ก็ขี้อายบัดนี้
เออ
มาเฮ็ด
ถ่ายก็ถ่ายบ่ชุดเว้าขอโทษเนาะพี่น้อง
นี่แหละจับประตู
มาเฮ็ดประตูมาเช้านี่นั่น
บ่ย่างไปกี่นะใช้หมดน้อยๆได้แล้วบ่
เออ
ไปเฮ็ดประตูมาเช้านี่นั่นเด้
อ่าแกล้งกันเนาะเอ้าข่อยอาบน้ำอย่ามาเปิดประตูข่อยเนาะ ข่อยก็ยังว่าโอ้ยว่ะ
อืมแท้ๆว่ะ ช่องกันไปนี่
ไปเว้าไปที่
นี่
เบิ่งได้
บ่
ถ่ายคลิปอยู่กะ
เออ
เอ้า
หยังน่ะ
เนาะ
จักมันยังแล้ว แนวอื่นก็มีเนาะนิ้วมือนิ้วตีนเราเลย เราบ่ยอมไปแล้วเอาคือ
ทีนี้มัน มันมันเกิดจากการแบบนี้แล้วเขาบอกอยู่
อ่า
มันจะติดกันเด้อดิ
มันจะพากันเฮ็ดนี่คำพูดเฮ็ดเนี่ยมันก็จะเฮ็ดกัน
อืม อืมหมอนี่หมอนี่เรา
หมู่เฮ็ดเฮาก่อนเนาะ
อืม
เราเว้งอีกเรากันเลย
เออก็หมู่บ่เฮ็ดเฮาไผสิเฮ็ดเฮาก็ฮู้อยู่หมู่อาบน้ำบัดยามที่เฮาเฮาอาบหมู่ยังไปส่องเฮาส่องคือกัน
อืม เอาเขาก็บอกอยู่เถิกอาบน้ำได้แล้วว่าเถิกแต่ว่ายังถึงสิไปซ่อมมึงเด้อเออว่าตัวว่าเนาะ โยเหตุผล
ก็เป็นข่อยนี่บ่เฮ็ดแบบนั้น
ไม่ใช่เลย
หมู่เฮ็ดไว้นั่นข่อยสิข่อยข่อยเข้าไปอาบก่อนหมู่เฮ็ดข่อยนี่ข่อยสิเอาโทรศัพท์ป้ายไว้หั่นเลย
อืม
ผมหยิบไปเจพู้น
อืม
ว่าแล้วเฮ้ย
เอาข้างตั้งกล้องไว้โลดบัดนี้แฮ่งคักบาด
ตั้งกล้องไว้เนาะ อ่า
โอ้ยข้อยก็เบิ่งอยู่ได้บ่เตียงเอ้ย
อืม
เฮ้
เห็นบ่
ย เบิ่งอยู่ข้อยก็เนาะ ข้อยก็วางตัวข้อยอยู่เฮ็ดคนใดเด้
อืมเฮ็ดแล้วมันมันมันแบบนี้แหละเพิ่นเว้าน่ะ
อืม
อืม
ไปเฮ็ดหมู่ใดมัน
อืมระวังแล้วบัดนี้
มันระแวงในใจบาด
อืมอยู่อยู่ก็ยากบัด
ระวังตัวไว้อยู่ข้อยก็
อืม
ม่วนเด้ม่วนคือเก่า
<laughs> มันเก่าบ่ม่วนนะบัด
อืม ม่วนอยู่เฒ่าว่าแล้วนะว่าม่วนอยู่ข้อยนะ
บ่คักแล้วเนาะ
บ่ม่วนแม่
ม่วนก็ม่วนเป็นบางเรื่องคืออยู่อาบน้ำในช่องกัน
อืม อืม
บ่เฮ็ดเฮ็ดดุเฮ็ดดันก็บ่อยากเฮ็ดปานใด
อืม
เรียกผิดกันญ้อนได้ข้อยเคยเห็นมาแล้ว
อืม
ผิดกันบ่
บ่คักบ่คักปานใดเด้
อ่าผิดกันญ้อนหยอกกันนี่แหละ
อืม
อ่าหยอกมันหยอกแรงเกินเด้
หยอกเกินบ่
หยอกไปหยอกมาน่ะ
อย่าหยอกแฮงแม่เฒ่าบัดนี้
ผิดกัน
ว้ายไผสิไปเริ่มต้นก่อน หมู่ช่องอาบน้ำก็แม่นหมู่เริ่มหมู่เฮา
โอ้การซ่องว่าตัวของน้ำตัวมันเป็นอะไร
อืมก็คือกันน่ะเนาะ
เข้าไปโดนแตกตั้มอยู่
อืม
น้ำคักแต่ผักบัวแล้วได้ข่อย
อืม อ๋อหนักชะ
อืม
แต่งตั้มคือบ่จักเขาเว้าได้อยู่ริมโขงบัดนี้
อืม จันเดช
บ่แม่นเด้เฮ้ยเว้าผักบัวพุ่นเด้
หืม อ๋อเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าน้ำหิงนะ
บ่บ่บ่
ผักบัว มีไปหาเบิ่งอุทุมพรน่ะ
ผักบัวแล้วคัก
อ่า
โอ้ยอยากได้ผักบัว
อืม
ใช้ปึ้ง จะหักมาได้จัก
<laughs> ตกใจแท้เนาะโอ้เฮ็ดกันอันนี้กว่า อืม
ชื่อเอาเฮ้ยผักบัวชื่อ
บ่อยู่เรือนบ่ได้มีอัน บ่ได้มีปลั๊กเลยเอ้ยบ่ได้มีอัน ฮะ อ๋อสองแปดห้าบ่
ดีจินซี่หงทอง
รีเจนซี่
อืมกินข้าวกันกินข้าวกันอ่า
หงทอง ทางไทยเพิ่นก็นิยมเด้นี่
โอ้ยข้อยอยู่ร้านอาหารก็ที่นี่แหละเปิด
อืม
ชงเหล้าให้
เมื่อก่อนเนาะค่อยๆหา
เพิ่น แต่บ่เคยกินแล้วแต่มีแต่ชงให้เพิ่นจักจางจักเข้ม
หาเบิ่งพบ หาเบิ่งพบล้างหน้าก่อน
กินอยู่ ลืมบ่ล่ะ เถิงล่ะ
มีพบล้างหน้า
มีมีมีกลนวดบ่
เออหาแม่บ่ยาจ้อยอยากได้น่ะ
แล้วก็กินข้าวกินน้ำกว่า
เดี๋ยวถามไม่ท่า
เราก็ยังจับกระทะนั่นอยู่เนาะเราเพียงมันนะ
ถามไม่ท่าเลยโจก่อนเถอะ มาแล้วมาแล้วเนาะ
วัชชาวัชชา
โอ้
เอ้ายังเฮ้ย
เอามาคือ
กะเพรารวมบ่
กะเพราเนียมบ่
ก็เนี่ย
กะเพรายังแม่
หมู
ข้าวหมู ข้าวหมูเด้อเฮ้ย
คักดีบ่
โอ้
ใช่คือเนียมเนี่ย
มันจะขึ้นแหนมๆๆเนาะ
มันบ่มีอย่างอื่นบ่แม่
อ้าวเจะบอกกะเพราหมู
บ่ให้ข้อยบอกกะเพรารวม
กะเพราหมู
เป็นแล้ว
เอาร่วมกับอันกับหมูกับหมูมา ไปคือกัน
ได้
บวงตัวนี้เลยตัวนี้บ่มีบวง
ฮะ ทำได้ปะ
กูละเดี๋ยวเป็น
ขอขอบ่วงแน่ เอาได้ได้ได้บ่วง
เอ้ยบ่มีพวกที่จะน่ะ
ด้วย
เนี่ยทักเอาที่เอา
มันชอบ ต่างกันได้ครับ
มามามา
เอาได้ได้กินเลยกินเลย นำมาเลย
เอาเอา
เนาะ
อืม เด้อพี่น้องเด้อขอบกันเด้อ
ได้แล้วได้ ได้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  ขอบใจเด้อขอบใจขอบใจ
จวดจวดจวด
เอาไปนี่ใช่
เอาเพิ่นมาเอามาให้หมอ
เออ บ่
อืม เราไปมาให้เบาดิ
เอาครับ
มา
อืมหมูแล้วจนล้นเข้าเนาะ
เนาะ
เอาไงดี
ให้ลายดิ
อืม
จะบอกว่าพิเศษ
มีมีพริกน้ำปลาปะ
อืม
อืม
มา
พี่น้ำปลาให้แน่
ครับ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 
พิเศษเด้อ พิเศษ
พอข้าวเปล่าอีกในจานหนึงก็
แม่งเอาเข้าแล้วล่ะ
แม่แม่ข้าวละล่างแม่มัน กินหลายพวก
มาเดี๋ยวเลยเนาะ
อืมเข้าหมด
ข้าว ข้าวเบิด
เข้าหมดแล้ว
ไม่ได้หุงต่อป่ะใช่
นี่หุ่งยังบ่สุกเลย
อ๋อ เอารอจักหน่อยรอจักหน่อยพี่น้องกันเนาะ ข้าวกินนั่นมันกันก่อนเด้อบัดนี้ไปโจก่อนพี่น้องกันเนาะ
เด้อพี่น้องกินข้าวเด้
มากินข้าวเด้อ
อ
เดี๋ยว